สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ สอง เก้า ห้า หก แปด หนึ่ง เลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง หก เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ สอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่นหนึ่ง ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ห้า สาม เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์จัดเป็นชุดสองตัว สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองหก สองเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด นำเลขเด่นสามสำนักพิมพ์มาเทียบชนมีตัวเลขที่ชนกันอยู่สองตัวคือ สอง หก นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เทียบชนกับบางกอกทูเดย์มีตัวเลขชนกันอยู่สามตัวคือ สอง หก เก้า นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เทียบชนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มีตัวเลขชนกันอยู่สี่ตัวคือ สอง สี่ หก เจ็ด นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์เทียบชนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มีตัวเลขชนกันอยู่สามตัวคือ หนึ่ง สอง หก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ